ครับ ก็กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพสวัสดีเพื่อนๆนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาทำคลิป ทำ Animation 3D นะครับผม โดยเป็นการแคปหน้าจอนะครับผมเพื่อสาธิตวิธีการทำ Animation นะครับ แบบ 2D นะครับ วันนี้ก็จะมาทำ Animation แบบ 2D โดยใช้โปรแกรม เขาเรียกว่าโปรแกรมอะไรวะ Pivot นะครับผมนี่ครับ Pivot นะครับผม โดยใช้โปรแกรม Pivot โดยวันนี้ผมจะสร้าง เป็น Sticker Man นะครับ โดย Sticker Man ตัวนี้จะเดินนะครับผม เดินจากซ้ายไปขวา เดินจากขวามาซ้ายนะครับผม แต่ว่าวันนี้ก็จะสร้างให้เดินอยู่ที่เดิมนะครับ เดินกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่ที่เดิมนะครับ ครับผม เรามาเริ่มขั้นตอนกันเลยนะครับ เริ่มแรกครับ เราก็เปิดโปรแกรม Pivot ขึ้นมานะครับผม ตอนนี้ผมก็เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ อยู่หน้าจอครับ ครับ ตอนนี้ก็จะมี Stick Man นะครับ ตัวหนึ่งอยู่ที่หน้าจอนะครับ ก็ลากมันมาไว้ ตรงนี้นะครับผม แล้วแต่จะ ลากไปไหนนะครับ จากนั้นนะครับก็ผมก็จะเปลี่ยน ผมก็จะใส่เท้ามันนะครับผม ผมใส่เท้านะครับ เพื่อให้มันเหมือนคนมากขึ้นนะครับ โอเคครับ ใส่เท้าครับ โอเค เท้าข้างหน้าครับ เท้าข้างหลัง โอเคครับผม เสร็จแล้วนะครับ ก็ออกเลยนะครับ โอ้เมื่อกี้ลืมเซฟครับผมเอาใหม่นะครับ ใส่เท้านะครับ ข้างหน้าครับ ก็ ข้างหลัง โอเคครับแล้วก็กดเซฟครับผม ตั้งชื่อ ตัว Sticker Man นะครับ ตั้งชื่อ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ ไม่มา ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะทำให้มันเดินนะครับผม <coughs> เราก็สร้างเฟรมก่อนนะครับ เฟรมที่1นะครับ ต่อไปจะสร้างเฟรมที่2นะครับ ทำให้มันเดินนะครับ ผมขอแก้ไขเฟรมที่1นะครับ เฟรมที่1โอเค ก็แขน อันนี้จะเป็นแขนด้านนอกนะครับ โอเคครับ ขอเริ่ม ตัวใหม่ครับตัวใหม่ก็ ขานี้ตรงนะฮะ โอเคครับนี่ครับ ต่อไปก็จะสร้างเฟรมอีกเฟรมหนึ่งนะครับผม ขยับไปข้างหน้าครับ แขนนี้มาข้างหน้า แล้วก็แขนนี้มาข้างหลังนะครับ ขาก็จะเปลี่ยนกันนะครับขานี้ก็จะมาข้างหลัง ขานี้ก็จะไปข้างหน้า โอเค ต่อไปขยับมาอีกครับผม ขานี้ไปข้างหน้าขานี้มาข้างหลัง โอเคครับผมได้3เฟรมแล้วครับผมต่อไปเฟรมที่4ครับ ก็ขยับไปอีกครับผม เดินจากซ้ายไปขวานะครับผม โอเคครับเฟรมต่อไป โอเคครับผมนี่เดินมาแล้วครับ โอเคครับตอนนี้ถึงตรงกลางแล้วนะครับ ก็จะโบกมือขึ้นนะครับ นี่ครับ โบกมือครับ แล้วก็ทักทายครับผม โอเคครับทักทายเสร็จแล้ว ก็จะกระโดดนะครับผม จะทำการกระโดดนะครับ แรกก็ต้องย่อตัวลงมาก่อนนะครับ ย่อตัวลงมานะครับ โอเคครับตอนนี้กำลังย่อตัวครับ โอเคครับย่อตัวเสร็จแล้ว ก็กระโดดขึ้นนะครับผม ตัวขึ้นครับผม แล้วก็ ตกลงมาเหมือนเดิมครับผม ป้าบครับตกมาเหมือนเดิม ตกมาเหมือนเดิมครับ แล้วก็มา ยืน นะครับ โอเคครับผมเป็นจบแล้วครับผม แล้วก็สุดท้ายก็ยกมือขึ้นลาครับผม โอเคครับ โอเคครับ ลองเล่นดูนะครับผม กดเพลย์นะครับผม ฮ่าฮ่าเห็นไหมครับ เดินมาครับผม แล้วก็ ตีลังกาฮะเดินมาปึ๊บเดินมาแล้วก็โดดปึ๊บค่อยโบกมือ ปึ๊บ โอเคครับสำหรับแอนิเมชันผมก็นี่ครับเป็นเบื้องต้นครับ ให้ขยับได้ครับ ก็ขอบคุณนะครับผมที่ ติดตามชมมาจนจบนะครับผม